เรามาขายกะเพราแล้วเราควรจะทำเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยว่ากะเพราของเราเป็นแนวไหน ผมก็เลยเลือกว่าตั้งใจทำเป็นกะเพราแนวโบราณที่มีรสชาติเผ็ดดุดันนะครับใช่แบบว่าเราคิดว่าเป็นกะเพราที่แบบว่า คนกินแล้วต้องนึกถึงเรานะแบบว่าคนที่กินเผ็ดที่แบบชอบสายเดียวกับเราชอบแบบว่า ความที่มีความดิบความเถื่อนความรุนแรง ความดุดันพวกนี้จัดจ้านอย่างเงี้ยครับเราตั้งใจจะทำเป็นแนวนี้ตรงๆเลย แล้วก็ผมก็มั่นใจว่าคนที่กินกะเพราไปแล้วจะรู้สึกว่า อันนี้ครับคือกะเพราที่แบบว่าทุกคนอาจจะยังไม่เคยกินแบบว่ากินไปแล้วรู้สึกแบบ โอเคมันต้องเผ็ดแบบนี้สิถึงจะเรียกว่ากะเพราแล้วร้านเราไม่ได้แบบเป็นความเผ็ดแบบขมๆนะเพราะว่าเราใช้พริก5ชนิด แล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องเทศที่ทำให้เผ็ดร้อนใส่ไปในกะเพราเพราะว่ากะเพราเราจะ ค่อนข้างแตกต่างกับที่อื่นแล้วไม่ใส่น้ำมันด้วยใช่ แล้วกินรับรองว่าไม่มีความเลี่ยนแล้วตัดความเลี่ยนออกแล้วก็เน้นไปที่เนื้อเน้นๆเน้นเครื่องเน้นๆครับ แล้วก็แบบว่าทำลายของเราให้แบบว่า ไม่มีใครทำซ้ำได้ สวัสดีครับผมศักดิ์สิทธิ์ ฉัตรศิริศุภเลิศหรือมินเจ้าของร้านกะเพราอันธพาล ร้านเราเป็นร้านกะเพราแบบราดข้าวแล้วก็มีแบบเป็นกับข้าวนะครับเป็นร้านราคาย่อมเยานะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ ตลาดนัดบุญอนันต์ดอนเมืองสงขลาครับเริ่มขายที่บ่าย 2ครับจนถึง2 ทุ่ม ที่ร้านเราชื่อร้านกะเพราอันธพาลเราไม่ได้มีนิสัยนักเลงโหดร้ายอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นที่รสชาติของเรานะครับมีรสชาติที่ จัดจ้านดุดันเผ็ดโหดแรงไม่เกรงใจใครครับ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝันทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวันขอบคุณที่อยู่
ที่มาของกะเพราอันธพาลนะครับ เป็นเพราะว่ารสชาติครับผมเราต้องการออกแบบรสชาติให้มีความดุดันครับเผ็ดโหดครับไม่เกรงใจใครนะครับ เพราะว่าที่เราได้กินกะเพราปัจจุบันมันจะเป็นประมาณแบบมีหลายสไตล์มากครับส่วนเราจะเลือกกะเพราที่มีลายเส้นโดยเฉพาะเลย ให้คนกินเราได้อารมณ์ถึงความเก่าความเป็นรุ่นเก่าความเป็นรุ่นใหญ่ของ ความเผ็ดความร้อน ของรสชาติกะเพราที่แท้ครับผม
คือมีหลายไทยที่เป็นกะเพรา
ใช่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 
เราพยายามจะเป็นตัวจริงใน
ใช่ร้านเราจะเน้นในแนวที่รสชาติจัดจ้าน มีความเผ็ดครับแล้วก็มีความ เน้นเครื่องเน้นเนื้อ แล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าที่ซื้อร้านเราทุกคนต้องรับประกันความอิ่มครับ ทุกคนต้องมีความอิ่มได้กลับไปคือที่มาที่ไปนะครับเดิมทีนะผมอะตั้งแต่เด็กแล้วอะผมก็จะช่วยพ่อขายของเป็นลูกแม่ค้าจะเติบโตอยู่ในตลาดเนี่ยแหละครับ แล้วพอคันนี้เราพอเราเริ่มโตเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนจบมหาลัยแล้วก็ได้ไปทำงานมา2 ปีพอทำงานเสร็จก็รู้สึกว่างานประจำมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ตัวตนเราอะครับพอไม่ใช่ตัวตนเราปุ๊บเราก็เลย เอ้ยลองมาทำในสิ่งที่เราคิดว่าใช่กับตัวเราดีกว่า ตอนแรกเราก็เลย ลองเริ่มประสบการณ์โดยการเริ่มมาขายน้ำ ขายเป็นพวกชานมไข่มุกเฉาก๊วยนมสดน้ำมะพร้าวปั่นสตรอเบอรี่ แล้วก็ไข่ปลาหมึกชาบูแล้วก็ลูกชิ้นปลาเยาวราชครับทุกอย่างที่แบบว่าเราคิดว่าเราทำได้เราทำเลยสมัยก่อนเราแบบว่าอะไรที่ขายที่เราคิดว่าเราขายได้ตอนนั้นเราทำก่อนเลย เราก็แบบว่าอยากเป็นเด็กด้วยครับประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆแล้วแต่จุดที่มาขายกะเพราครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วโรงงานลูกชิ้นนะครับเขาถูกน็อกดาวน์แล้วผมก็มีของที่จะขายก็เลยแบบว่ามีแผนในใจอยู่นานแล้วแต่ว่าเป็นสินค้าตัวเนี้ยเป็นกะเพราในรูปแบบเนี้ยแต่ว่าผมก็ยังแบบไม่กล้าจะทำเขาสักทีหนึ่งจนแบบมีจังหวะมีโอกาสช่วงพลิกผันพอดี ก็เลยได้มาลองแบบ มันเป็นวิกฤตนะครับช่วงนั้นเราก็เลยแบบเอ้า ในช่วงนั้นที่คนเขาล้มเหลวกันเยอะเราก็เลยแบบเราไม่ยอมดีกว่าเราไม่ยอมล้มไปตามเขาเราก็เลยสู้ไปเลย สู้ลองทำกะเพราตอบโจทย์โดยการที่เราคิดว่าเป็นกะเพราที่ราคาย่อมเยา แล้วก็มีรสชาติที่จัดจ้านถูกปากคนไทย ในราคา25 บาทตอนแรกเริ่มขายกะเพรา25 บาทมีแต่กะเพราหมูสับอย่างเดียวนะครับ มีแค่เมนูเดียว จนคราวนี้ เราก็เริ่มขายไปเราเริ่มมีลูกค้าเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็จะเน้นขายแค่เมนูกะเพราเมนูเดียวแล้วเราก็จะทำกะเพราให้แบบว่าให้มันลึกซึ้งให้มันเข้าถึงให้แบบว่ากะเพราร้านเราเนี่ยครับเป็นกะเพราที่ทุกคนกล้าการันตีว่ากะเพราของจริงครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ากะเพราที่จะดีได้มันไม่ใช่แค่ว่า คุณมาผัดหลังร้านดีคุณซื้อวัตถุดิบดีไม่ใช่ครับมันต้องดีตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายทุกขั้นตอนต้องดีสุด การเตรียมอาหารวัตถุดิบต้องสดของต้องมีคุณภาพครับและมาตรฐานร้านต้องได้ รสชาติจะต้องไม่เพี้ยนครับวัตถุดิบนี่คือเราต้องใช้อย่างที่ดีที่สุดกล้าการันตีเลยว่าการที่ผมทำกะเพราออกมาเนี่ยคือ ผมกล้าพูดเลยว่าสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดและผมตั้งใจทำดีที่สุดทุกวันด้วยครับตอนแรกจากการเริ่มครับมันก็มาทีละน้อยก่อนเราค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มแล้วพอคราวนี้เราพอ volume มันเยอะเสร็จปุ๊บอะเราก็จะต้องมาขายในอีกรูปแบบหนึ่ง ในรูปแบบที่เอ้ยไม่ใช่ละเราไม่ใช่ว่าเราจะเอาของที่คุณภาพต่ำของที่ราคาถูกมาขายแล้วเราเริ่มมี volume เริ่มมีลูกค้าคราวนี้ผมกลับกลายเป็นว่าเราต้องมารักษาฐานลูกค้าแทน เราก็เปลี่ยนจากการที่อย่างเราใช้ข้าวที่มีราคากลางๆพอทานได้ปัจจุบันนี้เราก็ต้องมาใส่ใจวัตถุดิบของเราเอ้ย ในเมื่อเรามี volume แล้วเราก็ต้องเพิ่ม เรายอมขาดทุนนิดหน่อยแต่เพื่อให้ลูกค้า ที่มาซื้อ ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพทุกวันและเขาได้ของไปที่แบบ โอเคไม่มีปัญหาใช่เราก็ใส่ใจแล้วก็เรื่องหมูสมัยก่อนก็ใช้ในราคาถูกครับแต่ปัจจุบันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่า อะไรที่มีคุณภาพที่เราสามารถทำให้ลูกค้าได้เราใช้หมดเราสามารถผมตั้งใจว่าจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าจากเมนูเดียวตอนนี้ก็กลายเป็นมีประมาณ 12-13 เมนูแล้วครับจากเมนูเดียวจะมีเป็นหมูสับครับหลักๆเลยเป็น basic หมูสับ standard ของเราจะมี3ระดับ มีเผ็ดมากครับเผ็ดกลางแล้วก็จะมีเผ็ดน้อย เพราะว่าตอนแรกเราเริ่มจากหมูสับอย่างเดียวเลยขายแค่เมนูหมูสับแล้วก็จะไล่ระดับความเผ็ดต่อมาก็จะเพิ่มมีไก่หมูชิ้นมีกะเพราตับมีเป็นเครื่องในไก่ครับแล้วก็มีปลาหมึกมีเนื้อแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นมีหมูตุ๋นด้วยหมูตุ๋นที่ร้านแล้วก็มาได้พระเอกตัวนี้คือกะเพราหมูกรอบเป็นหมูกรอบ
หมูกรอบมาตอนไหน
หมูกรอบน่าจะมาสุดท้ายเลยครับ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวันขอบคุณที่
คือตอนนั้นน่ะเราอยากทำให้แบบมันครบวงจรเราก็มารู้ว่าเอ้ย จริงๆแล้วอ่ะกะเพราเนี่ยคือแบบส่วนใหญ่จุดเด่นของเขาอ่ะที่แบบตามร้านอาหารตามสั่งเขาไปกินกันอ่ะจะเขาต้องเป็นเอ้ยกะเพราหมูกรอบผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้ากะเพราที่สุดยอดที่สุด น่าจะเป็นกะเพราหมูกรอบเพราะหนึ่งน่าจะมีการผลิตการที่มีคนทำพวกนี้ทำน้อยมากเพราะว่าวิธีการทำค่อนข้างยากใช่แล้วก็มีต้นทุนที่แพงมาก ใช่แต่ว่าเราก็ ลองเลือกดูว่าแบบเอ้ย ใช้เป็นหมูกรอบอะทำกับกะเพราเพราะว่าหมูกรอบเป็นศาสตร์อาหารที่ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของอาหารครับแล้วก็ผมคิดว่าหมูกรอบทำกับผัดกะเพราแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมากเพราะว่าคู่แข่งก็น้อยครับ ใช่เรียนรู้ครับเรียนรู้จน ผมพูดจริงว่าผมใช้เวลามา4 ปี
เพราะว่าเราก็ทำเองด้วยใช่ไหม
กว่าจะนิ่ง ใช่ใช่เพราะว่ามีปัญหาเยอะมากหมูกรอบมีปัญหาเยอะมากครับ ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่า คุณดูจากสูตรในอินเทอร์เน็ตแล้วคุณมาทำจริงมันจะเหมือนกับที่เราทำเพราะว่าอย่าลืมว่าหมูที่มาของหมูแต่ละที่ออกมาไม่เหมือนกัน ซื้อหมูแต่ละที่ออกมาแล้วเรามาทำมันก็ไม่เหมือนกันครับลูกค้า แล้วก็ ไหนจะการอบการทอดแล้วจนกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวกับกะเพราด้วยที่สำคัญนะครับคือแบบว่าหมูกรอบพอเราทำมาปุ๊บอ่ะเขาสามารถแบ่งเป็นสายเป็นหลายสายมากสายทานเล่นสายแบบกินกับผัดผักกินทำกับข้าวทานแบบว่า มันมีหลายแนวมากแต่ว่าผมก็ต้องเลือกแนวที่แบบว่าทานกับกะเพราคือหนังกรอบครับเนื้อฉ่ำครับผม
ณวันนี้ต้องทำเยอะขนาดไหนหมูกรอบ
วันนี้นะครับวันนี้ทำวันละ50 โลครับหมูกรอบวันละ50 โล
หมดทุกวัน
หมดทุกวันครับหมดทุกวันทำใช้เวลาทำ2 วัน คืนนี้แล้วก็ จนถึงพรุ่งนี้
อ่า
ใช้เวลาทำ2 วันครับกรอบเราจะเน้นทำสดทุกวันทอดที่ร้านเนี่ยแหละครับ ทอดที่ร้านเลยเดิมว่าเราจะทำกะเพราราคาประหยัดใช่ไหม เราต้องบอกก่อนว่าเราจะให้เยอะให้เยอะด้วยแล้วแบบว่าหมูสับเนี่ยล้นเลยแต่พอคราวนี้มาเป็นหมูกรอบแล้วอะ ต้นทุนก็จะแพงกว่าแล้วเราจะไปให้เยอะแบบนั้นอะเป็นไปไม่ได้เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็ไม่สามารถเพราะว่า ต้นทุนหมูกรอบเนี่ยค่อนข้างสูงมากเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องให้ไปเยอะแต่ว่าเราจำเป็นว่าต้องให้ลูกค้าทานแล้วคุ้มค่าทานแล้วลูกค้าอิ่มลูกค้าพอใจลูกค้าซื้อไปแบบไม่ใช่ว่ากินเหลือแต่ผมอยากเขากินพอดีกินหมดแล้วสำคัญต้องอิ่มด้วยเริ่มต้น50 บาทนะครับแต่ว่าจริงๆผมขายทุกราคาใครมาขอซื้อผม25 30 40ผมขายได้ทุกราคาครับ แต่ว่าเรารับประกันว่าเราให้ในปริมาณที่คุ้มค่า
ค่ะ
ถ้าเป็นกะเพราเนื้อกับปลาหมึกหมูตุ๋นที่ร้านขาย 40 บาทนะครับเป็นไก่เป็นหมูชิ้นเป็นตับเป็นเครื่องในหมูสับขาย 30 บาทครับปัจจุบันครับผม
ผสมถ้าผสมคิดเพิ่มไหม
ผสมถ้าเป็นหมูกรอบผสมได้ทุกเมนูครับเราจะไม่เพิ่มราคานะครับผสมได้ทุกเมนูเลย ถ้าเป็นเมนูที่ราคา 30-40 ผสมกันคิดราคา 40 บาทครับ
ถ้าสองอย่างรวมกัน
40 บาทแต่ว่าเรา 40 บาทนี่คือเราให้เป็นพิเศษไปเลยของเราคือเน้นสดครับเราไม่ได้ผัดกระทะใหญ่ไม่ได้ผัดเยอะเราผัดทีละกิโลครึ่งกิโล แล้วก็ตามผัดตามสถานการณ์หมดแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆตลอดให้ลูกค้าได้ทานของใหม่ๆตลอดนะครับ เพราะว่าเราจะแบบว่าอยากให้ลูกค้าที่มากินได้เห็นการทำที่แบบว่า เราผัดรวดเร็วไฟแรงมีกลิ่นหอมมีอารมณ์มีความรู้สึกครับเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าด้วยแล้วให้ลูกตั้งใจว่าไว้ดึงดูดลูกค้าให้ลูกค้าแบบว่าได้มาสัมผัสกลิ่นไอของร้านกะเพราเราครับ
มีอะไรหมดก่อนไหมในแต่ละวันหรือมันก็
จะเป็นตัวนี้ครับ signature เรา จะเป็นหมูกรอบเลย ตัวอื่นนี่อาจจะเป็นแบบว่าตัวรองๆแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆนี่จะเป็นหมูกรอบเลย
ลูกค้าเหมือนกับ
จะมุ่งมาเลยเขาทุก
คนนึงมานี่จะต้องมีหมูกรอบ
ใช่ลูกค้าเขาคือแบบสมมติจะซื้อ2ห่อยังไงห่อหนึ่งต้องมีเป็นหมูกรอบ
ว้าวไม่น่าเชื่อ
ใช่จะเป็น signature เลยคือแบบว่าถ้าหมูกรอบหมดเหมือนร้านปิดอะครับเมนูอื่นยังมีอยู่นะแต่ว่าเหมือนร้านปิดเลยเพราะว่าลูกค้าจะมุ่งมาเลยรู้แบบเอ้ย ร้านเราเป็นร้านหมูกรอบจนบางคนไม่รู้จักชื่อร้านเลยคิดว่าเอ้ยร้านเขาเรียกร้านกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝันทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวัน
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าตอน ที่เราเริ่มขายเรามาตั้งใจขายที่เนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ขายอยู่ที่ตลาดนี้ผมแบบว่าที่ไหนดีผมก็จะไปหมดจตุจักรวรจักรที่ไหนดีๆ
เดินสายตลาดนัด
เดินสายตลาดนัดด้วยออกงาน Big Mountain ผมก็เคยไปคือแบบว่าที่ไหนได้ตังค์ผมไปหมดงานลอยกระทงงานอะไรเราไม่เคยแบบ แต่ว่าบ้านผมมาอยู่ที่นี่แต่ว่าผมไม่เคยคิดจะขายที่นี่ตอนเด็กๆเราแบบเหมือนเราได้ไปท่องยุทธจักรมาเราเลยแบบ เข้าใจแล้วว่าหลักการขายจริงๆทำยังไงถึงจะขายได้ถึงจะขายดีแล้วที่ดึงดูดลูกค้าเป็นแบบไหนทำยังไงให้ลูกค้าแบบว่า ทำยังไงให้ร้านเรายั่งยืนครับผมแล้วเราก็ต้องแบบว่ามีจุดยืนของเราให้ชัดเจนแบบว่าให้รู้ว่าเราคือของจริง เราต้องชัดเจนในสินค้าเราเราต้องชัดเจนในสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าเชื่อถือว่า ยอมรับในตัวเราว่าอันนี้คือของจริงให้ลูกค้าเชื่อใจเรา
แค่นิ่งกับตลาดบุรณะ
ตรงนี้อยู่ประมาณ6ปีครับ
ปี
6ปีครับ
ก็ไม่ไปไหน
ที่ไม่ได้ไปไหนเลยที่แบบว่าอยู่เฝ้าตลาดเลยถ้าถามตรงๆเลยผมก็ถ้าถามว่าอร่อยไหมเราตอบไม่ได้หรอกครับว่าอร่อยหรือว่าไม่อร่อยแต่ถ้าเราถามว่า ร้านกะเพราเรา สื่อถึงอารมณ์คนกินสื่อถึงวัตถุดิบ สื่อ เข้าถึงใจลูกค้าครับเหมือนเป็นกะเพราที่แบบเราพูดจริงๆว่า ผมอาจจะได้ใจลูกค้ามากกว่าความอร่อยที่ร้านเพราะว่าเราตั้งใจทำจริงๆเราให้ลูกค้าเน้นๆคือเราไม่มีห่วงเครื่องอยู่แล้วเราให้ลูกค้าเนี่ยเราการันตีเราคำนึงถึงก่อนว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเขาจะอิ่มไหมและที่สำคัญผมไม่คิดเสมอว่าลูกค้าที่ซื้อผมไปเขาจะกลับมาซื้อใหม่ไหมผมคำนึงตลอดในจุดนี้ว่าเราต้องโฟกัสลูกค้าให้ดีผมไม่ยอมนะครับให้แบบว่าให้พนักงานผมมาช่วยผมขายผมยอมขายเองอย่างหมูกรอบเนี่ยผมก็ไม่ยอมให้ใครมาช่วยผมทำเพราะว่าอะไรที่เป็นหัวใจของร้านน่ะ ผมต้องทำเองเพราะว่าผมต้องใส่ใจแบบว่าผมจะ เพราะว่าผมเคยผิดพลาดเยอะใครเนี้ยผมจะไม่ผิดพลาดเราต้องรู้แล้วว่าหมูกรอบเนี่ยคือหัวใจสำคัญเราจะไม่ให้ใครทอดเลยไม่ให้ใครยุ่งเลยผมจะต้องรับจบคนเดียวแล้วก็อย่างหน้าร้านการขายการห่อให้ลูกค้าผมก็ไม่ยอมให้ลูกค้าให้ทีมงานผมตักผมจะขอเป็นคนตักคนเดียวแม้แต่แถวจะยาวตักไม่ทันผมก็ต้องตักเพราะว่าผมมั่นใจว่า ถ้าเราตักเราใส่ใจให้ลูกค้าลูกค้าก็แบบเขาก็รอลูกค้าก็รอแบบอยากให้ผมตักนะเพราะว่าเราจะรู้ใจลูกค้าคนนี้ชอบกินอะไรคนนี้ชอบเนื้อแบบไหนเพราะว่าเราจะผูกพันกับลูกค้ามากเราจะแบบเหมือนสื่อใจถึงกันอ่ะแค่
แล้วก็จำได้ด้วยไหม
จำได้ทุกคนครับแค่ลูกค้าเดินมานี่เรารู้แล้วมาทักทายเรารู้แล้ว
ชอบแบบไหนอะไร
ใช่ครับ
ลูกค้าค่อนข้างติด
พูดจาดีครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยแบบว่าเอ๊ะทำไมเขาบอกว่าขายกะเพราอันธพาลแล้วทำไมเราพูดจาดีจังแบบว่า
จ้าจ๋าแบบ
เราค่อนข้างที่จะพูดแบบว่าเราต้องกำชับทุกคนเลยให้แบบให้พูดเพราะครับเพราะจากการที่เราสัมผัสลูกค้ามาเวลาลูกค้ามาที่ร้านเนี่ย ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่แบบว่ามีความร้อนจากตลาดแล้วก็จะแบบมีการรอแถวแล้วก็จะแบบมี กลิ่นของกะเพรามีกลิ่นอะไรมันค่อนข้างทำให้ลูกค้าบางคนรู้สึกหัวร้อนได้
มันปี๊ดมันพร้อมที่จะติดได้ตลอดว่าอย่างนั้น
ใช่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  ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราอะลูกค้ามานี่แล้วเพิ่งกลับจากที่ทำงานมาด้วยส่วนใหญ่นะเป็นตลาดเย็นอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าก็มาปุ๊บแล้วเขาก็แบบเหนื่อยจากการทำงานมาหิวด้วย ถ้าเกิดเราเสิร์ฟคำพูดดีๆไปก่อนอย่างเงี้ยลูกค้าก็อาจจะแบบโอเคถ้าแบบเราพูดจาไม่ดีไปอย่างเงี้ยลูกค้าก็แบบ ไม่โอเคนะ ผมเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้คำพูดที่เพราะๆจากพ่อค้ามากกว่าเราเสิร์ฟแบบนี้ไปตลอดทำพฤติกรรมอย่างนี้ตลอด ลูกค้ากลับมาก็จะพูดหวานกับเรากลายเป็นจ้าจ๋านี่เดี๋ยวนี้กลับได้ยินกับลูกค้าแทนมากกว่าครับผม
เป็นภาพจำลูกค้าค่ะเดียวกัน
ใช่เป็นภาพจำลูกค้า
ก็เป็นจุดขายสำคัญ
ใช่เราก็ตั้งใจว่า character เราอยากให้แบบว่ามีความสุภาพอ่อนโยนครับแล้วก็จริงใจครับ
ใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวัน
คือเราต้องบอกก่อนว่าการขายของอะครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับบางคนคิดว่าเราทำสินค้าได้เราวางขายก็ได้อันนี้ก็ใช่ครับในมุมการขายของแล้วบางคนขายของก็ต้องมาคำนวณถึงไอ้นี่ ต้นทุนกำไรว่าเราได้ถึง 50% ไหมถ้าได้ 50% นี่ก็ยังไม่พอต้องได้ 70 ถึงจะแบบว่าไม่ขาดทุนถึงจะได้กำไรเยอะอย่างทำตอนแรกก็มานั่งอ่านในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าคุณต้องได้ยอดขายประมาณ 70% นะกำไรคุณถึงร้านคุณถึงจะประสบความสำเร็จ แต่จริงๆผมไม่เคยตอนนั้นเป็นตัวตั้งเลยนะครับ ที่ผมตั้งคือ ผมเอาความสำเร็จผมคือผมขาย ให้ลูกค้าได้ทานและลูกค้ามีความสุขกลับมา แล้วผมไม่ขาดทุน ผมคิดแค่นี้ว่าผมขายผมไม่ขาดทุนกำไรผมไม่เคยมานั่งคิดเลยว่าเอ้ยวันนี้ผมได้กำไรเท่าไหร่ ผมได้เท่าไหร่ผมไม่เคยคิดเลยผมคิดว่าเอ้ยทำไงให้ผมไม่ขาดทุนแล้วลูกค้าเราจะเพิ่มฐานลูกค้าไงให้ลูกค้าเราเยอะขึ้นพอเรามีลูกค้าเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บ ตัวกำไรจะตามมาเองผมเชื่อว่าเราอย่าเอากำไรเป็นตัวตั้งเลยถ้าเรากำไรเป็นตัวตั้งเชื่อไหมว่าคุณไม่สามารถทำสินค้านั้นสำเร็จเพราะว่าคุณจะต้องหักทุกอย่างแบบว่าอย่างหมูสับอันนี้ตักเยอะไปคุณตั้งตักน้อยหน่อยแต่ว่าคุณเจอลูกค้าที่ตัวใหญ่เขาทานเยอะก็ไม่ได้ตอบโจทย์เขาผมขายผมไม่สนอะไรเลยไข่ดาวใครซื้อฟองหนึ่งผมใส่กล่องให้เลยนะครับ มีต้นทุนผมใส่ให้เพราะว่าผมคำนึงถึงว่า วันนี้เราไม่ได้กำไรจากเขาแต่ว่าขอให้เขาซื้อเราทุกวันพอเราขอทีละน้อยแต่ว่าเราขอทุกวันเราขอแบบยั่งยืนดีกว่า ใช่เพราะร้านเพราะว่าผมตั้งใจจะทำร้านให้เป็นแนวยั่งยืน เราไม่ได้มาโฟกัสว่าเราต้องเอากำไรเยอะเราต้องรวยไวๆไม่ใช่ครับผมคิดว่าอันนี้คือความสุขผมผมขายได้ผมขายหมดนี่คือความสำเร็จผมต่อวันนะครับผมขายของหมดทุกวันเนี่ยคือมันเป็นความสำเร็จผมต่อวันผมมีความสุขแล้วส่วนกำไรเนี่ย ผมก็มาดูว่าโอเคผมเหนื่อยเท่านี้กำไรที่ผมได้เท่านี้ผมโอเคไหมผมก็คิดว่าผมโอเคนะ มันไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะหรอกครับ มีเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงครอบครัว ไว้ support ร้าน support ตัวเองโอเคแล้วครับไม่จำเป็นแบบว่าเราต้องไปรวยไวรวยเร็วขายราคาแพง
ทุนต่อวันเยอะไหมครับพี่
เยอะครับลงทุนต่อวันเยอะเยอะ
หลักหมื่น
เกินครับเกินนิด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 หมื่นนิดนิด
หมื่นกว่า
ครับผมเพราะว่าเรามีต้นทุนเยอะมากครับเพราะว่าเราจะมีทั้งของสด แล้วก็จะมีค่าแรงพนักงานแล้วก็จะมีค่าเช่าล็อกและอาจจะมีแบบว่า สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เราไม่คาดฝันมาก่อนที่เราไม่คาดคิดแบบว่า เช่นแก๊สเช่นถุงอะไรพวกนี้ พวกของไม่จำเป็นอีกหลายอย่างนะครับเราก็เลยต้องคุม cost ให้ดีคุม cost ดีเราต้องแบบว่า อย่างผมขายเนี่ยเราจะรู้ step เราจะขายเป็น step เลยขายแบบเหมือนล็อกเลยว่า อันนี้กิโลอันนี้กิโลอันนี้กิโลแล้วทุกอย่างจะไม่ต้องหมด เพราะว่าถ้าไม่หมดเราก็จะลดให้หมดให้แบบว่าทุกอย่างมันหมดเราจะไม่มีของเหลือเพราะว่าเรารู้ว่าของที่เหลือครับมันจะเป็นต้นทุนในวันต่อไปว่าถึงคุณคิดว่าของวันพรุ่งนี้คุณเอามาขายได้แต่คุณก็อย่าลืมว่าคุณก็ต้องเขี่ยผักออก แล้วก็ต้องสูญเสียอะไรพวกเครื่องปรุงสูญเสียอะไรบางอย่างออกไป ใช่เราก็เลยแบบเน้นว่า
วันต่อวัน
ของต้องหมดแล้วเราจะยก เราจะควบคุมยอดการขายได้แล้วเราจะรู้ว่า เราอยู่ในจุดไหนถ้าสมมติเราขายหมดทุกวันอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะเพิ่มเราก็เพิ่มได้ถ้าวันนี้เราขายหมดเราก็รู้กำลังเราแล้วว่าเราต้องลดหรือเราต้องเพิ่ม
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวัน
แน่นอนคู่แข่งมีมากแต่ว่าจะบอกก่อนว่าเราไม่ต้องไปโฟกัสถึงคู่แข่งเพราะว่าเรา เราคิดว่าคู่แข่งก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นมิตรหรืออาจจะเหมือนเป็นศัตรูก็ได้ส่วนตัวนะ แต่ว่าส่วนตัวเราแล้วอ่ะเมื่อเราลงไปสู้เขาแล้วเราก็สมควรที่จะต้องสู้ครับไม่ใช่ว่าเขาเจ๋งกว่าร้านเขาใหญ่กว่าร้านเขาดีกว่าแต่เราจะคิดว่าเราลงสนามสู้แล้วอ่ะแล้วเราไม่สู้อ่ะไม่ใช่ครับเราต้องเลือกที่จะสู้เราต้องโฟกัสให้ถึงแก่นเลยครับแบบว่า โฟกัสไปที่กะเพราแล้วเราก็ต้องคำนึงว่าเราต้องทำเป็นกะเพราที่สุดยอดให้ได้แบบว่าให้คนกินเข้าไปแล้วแบบว่าให้มันตรงคอนเซปต์ร้านด้วยกะเพราอันธพาลต้องกินไปแล้วแบบว่ามีอารมณ์ถึงอันธพาลแบบให้เขาเข้าใจว่าเอ้ย อันธพาลจริงๆนะที่ร้านเนี้ย
ธุรกิจร้านเนี้ยมันจะเป็นมีสาขาไหมณวันนี้คือมีที่นี่ที่เดียว
ครับตอนนี้มีที่นี่ที่เดียวผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าตั้งใจนะครับว่าเราจะไม่มีสาขาเราอยากยืนหยัดที่นี่ครับแล้วก็อยากจะทำเป็นคล้ายๆกับว่าของดีประจำเขตดอนเมืองเลยก็ได้ครับอยากจะเป็นกะเพราใช่ตั้งใจอยากจะเป็นกะเพราแบบว่าที่เป็นของขึ้นชื่อประจำดอนเมืองเหมือนแบบประมาณแบบว่านนทบุรีมีลุงหวังอะครับดอนเมืองก็ต้องมีกะเพราอันธพาลครับ
แสดงว่าแฟรนไชส์ก็ปิดประตูเลยสิ
ตัวผมส่วนตัวผมเคยทำธุรกิจมาแล้วผมก็เคยขายแฟรนไชส์มาด้วย ผมเข้าใจครับแบบการขายแฟรนไชส์เขาใช้ชื่อเราแต่ว่าเราไม่ได้ไปคุมเองผมแบบเราเสียดายแบรนด์เราเสียดายชื่อเราเราคิดว่าถ้าเราดูแลชื่อเราเองอะ อนาคตอะลูกหลานเราก็สืบทอดต่อจากเราได้เราไม่จำเป็นต้องไปมีเยอะเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมลูกค้าเราได้ทั่วถึงครับเพราะว่าตรงนี้เราจะได้โฟกัสในจุดของเราแบบ โฟกัสได้เต็มที่เลยโฟกัสลูกค้าของเราได้เต็มที่เลย
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวันขอบคุณที่อยู่
ความภาคภูมิใจอะครับมันก็ เป็นสิ่งที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจสุดในชีวิตเลยนะครับแบบว่าเรา เหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้เราขายของมาเยอะมากที่บอกไปหลายอย่างมากจนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆเราไม่สามารถพูดได้เลยว่าเราประสบความสำเร็จจริงๆจนเรามาเข้าใจว่าถ้าเราโฟกัสอ่ะเราตั้งใจแล้วเราแบบว่าคิดจะทำสิ่งนั้นให้มันสุดยอดให้แบบว่า มันอยู่อีกระดับหนึ่งของสิ่งที่เขาทำกันสมมติเขาทำกะเพรากันระดับนี้ใช่ไหมผมจะต้องทำอีกระดับหนึ่งให้มีคู่แข่งได้ยากมาก ผม ภูมิใจมากครับที่เราได้มาถึงจุดนี้แบบว่า จากวันแรกครับแบบว่า จากเราไม่ได้ใช้ทุนเลยอ่ะร้านเราเติบโตมากับการที่เราไม่ได้ใช้เงินใช้ทองมาสร้างร้านนะครับเรามีแค่ความแบบว่าที่เราไม่ยอมแพ้ที่เราไม่ยอมที่เราแบบว่า อยากให้ครอบครัวเราเห็นว่าเราไม่ยอมแล้วก็ได้มาทำมันก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จอะไรนะครับสูตรสำเร็จมีแค่อย่างเดียวนะคือความพยายามความตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำให้มันดีในสิ่งที่เราตั้งใจไว้แบบว่าเราจะทำเป็นกะเพราที่ดีที่สุดครับ ใช่เราตั้งใจในแนวนี้ผมว่าเนี่ยนะครับคือสูตรสำเร็จมากกว่าใช่ แล้วผมก็คิดว่าทุกคนก็ทำได้ ถ้าเกิดสมมุติเรามีความพยายามมีความตั้งใจครับ แล้วก็เราต้องแน่วแน่ครับ เราต้องเชื่อศรัทธาในตัวเราด้วยว่าเราสามารถทำได้ ก็อยากจะฝากนะครับ ถึงคนที่อยากจะประกอบอาชีพนะครับ ที่อยากจะค้าขายนะครับ อยากจะบอกไว้ว่า ไม่ต้องกลัวครับ การล้มเหลวครับ แต่จงกลัวการที่เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นที่เราตั้งใจไว้มากกว่าครับ เราขายจนเรารู้จนเราแบบเข้าใจว่า มันต้องอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ ของพวกนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ เราต้องลองผิดลองถูกลองทำได้เจอได้เห็นได้ชิม เราถึงจะเข้าใจว่าแบบว่า สินค้าไหนที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุด แล้วเราก็ต้องแบบเอาใจเราไปใส่ในที่ที่นั้นด้วยนะว่าที่ที่นั้นน่ะต้องการอะไรเราต้องการสินค้าอะไร ไม่ใช่เขาไม่ต้องการกะเพราแต่เราไปขายกะเพรา มันก็ไม่ตอบโจทย์